ครับก็สวัสดีนักเรียน ชั้นป .3 นะครับ คลิปที่ 7 นะครับสำหรับ สัปดาห์นี้นะครับเราจะมา เรียนรู้เกี่ยวกับการขึ้นตกของ ดวงอาทิตย์นะครับและการเกิดกลางวันกลางคืน และกำหนดทิศทาง นะครับ เรามาดูกันเลยนะครับ ดวงอาทิตย์นะครับ ขึ้นใน ตอนเช้านะครับ และ โลกหมุนรอบตัวเองนะครับทำให้ตำแหน่งของดวงอาทิตย์ที่เรามองเห็นนะครับมีการเปลี่ยนแปลง นะครับตอนเที่ยงก็ไปอยู่ตรงเหนือศีรษะเรานะครับ และโลกก็หมุนรอบตัวเองไปอีกนะครับตำแหน่งดวงอาทิตย์ก็เปลี่ยนแปลงไปอีกนะครับตอนเย็นก็ไปอยู่ทางทิศตะวันตกตอนเช้าอยู่ทางทิศตะวันออกนะครับซึ่งรูปแบบการขึ้นและตกของดวงอาทิตย์นี้นะครับจะมีลักษณะเป็นครึ่งวงกลมนะครับเพราะสายตาที่เรามองเห็นนะครับเราจะมองเห็นเพียงแค่ ครึ่งหนึ่งนะครับเราไม่สามารถมองเห็นเป็นวงกลมได้นะครับ เรามาดูนะครับในเวลา 6.00 น.ของทุกวัน นะครับ โลกของเรานะครับจะมีทิศทางการหมุนจากทิศตะวันตกไปทิศตะวันออก ทำให้เรามองเห็นดวงอาทิตย์นะครับขึ้นทางทิศตะวันออกนะครับในเวลา 6.00 น.หรือตอนเช้านั่นเองนะครับเหมือนครูบอกเมื่อโลกหมุน คนบนโลกเริ่มมองเห็นดวงอาทิตย์ขึ้นนะครับ จึงกำหนดให้เป็นทิศตะวันออกนั่นเองนะครับตกตามชื่อเลยตะวันมันออกจากทิศนั้นเราก็เลยเรียกว่าทิศตะวันออกนะครับ ต่อมานะครับ เมื่อเวลา 12.00 น.นะครับโลกก็ค่อยๆ หมุนไปเรื่อย นะครับหมุนต่อไปจนทำให้คนบนโลกเนี่ยนะครับ มองเห็นดวงอาทิตย์ค่อยๆสูงขึ้นสูงขึ้น จนกระทั่งอยู่เหนือศีรษะในตอนกลางวันนั่นเองนะครับ ดวงอาทิตย์ก็อยู่ที่เดิมแต่โลกหมุนนะครับทำให้ตำแหน่งที่คนบนโลกมองเห็นนะครับเป็นดวงอาทิตย์เนี่ยอยู่เหนือศีรษะซึ่งจะตรงกับเวลา 12.00 น.ก็คือเวลาตอนเที่ยง ต่อมานะครับ โลกก็หมุนต่อไป นะครับจนเวลา 18.00 น.นะครับ คนบนโลกนะครับก็จะเห็นดวงอาทิตย์ค่อยๆลอยต่ำลับขอบฟ้านะครับจึงกำหนดให้เป็นทิศตะวันตกตามชื่อเลยตะวันมันตกทางทิศนั้นเราก็เลยเรียกว่าทิศตะวันตกนั่นเองซึ่งจะตรงกับเวลา 18.00 น.นะครับ ทีนี้การเกิด กลางวันกลางคืน กลางวันกลางคืนเกิดจากการที่โลกหมุนรอบตัวเอง นะครับ ทำให้คนที่อยู่ในซีกโลกฝั่งที่หันเข้าหาดวงอาทิตย์ตรงนี้นะครับเป็นเวลากลางวัน ส่วนฝั่งด้านตรงข้าม ตรงนี้นะครับ ที่ไม่ได้รับแสงอาทิตย์ก็จะเป็นเวลา กลางคืนนั่นเองนะครับ เพราะนั้น ด้านที่หันเข้าหาดวงอาทิตย์ จะเป็นช่วงเวลากลางวัน ส่วนด้านที่หัน หลังให้ดวงอาทิตย์ก็จะเป็นช่วงเวลา กลางคืนนะครับง่ายๆนะครับเกิดจากโลกหมุนรอบตัวเอง เรามาดูการกำหนดทิศนะครับ ทิศเนี่ยนะครับกำหนดจากการขึ้นและตกของดวงอาทิตย์ นะครับ ทำให้เราสามารถกำหนดทิศได้ดังนี้นะครับถ้าเราหันหน้าไปทางทิศตะวันออกก็คือในตอนเช้าที่เราเห็นดวงอาทิตย์นะครับ ทิศตะวันออกนะครับก็คือทิศที่ดวงอาทิตย์ขึ้น ทางด้านขวามือของเราจะเป็นทิศใต้ ทางด้านซ้ายมือของเราจะเป็นทิศเหนือ ส่วน ทางด้านหลังเรานะครับในตอนเช้าก็จะเป็นทิศตะวันตกนั่นเองนะครับ ด้านหน้าในตอนเช้าเราหันหน้าไปหาดวงอาทิตย์คือทิศตะวันออก ขวามือคือทิศใต้ ซ้ายมือคือทิศเหนือส่วนด้านหลังคือทิศตะวันตกนะครับในตอนเช้านะครับ เรามาดู ใบงาน นะครับ เขาบอกว่า จงเติมข้อความในภาพให้สมบูรณ์ ตรงนี้เมื่อกี้เพิ่งอธิบายไปนะครับในใบความรู้ ด้านที่เรามองเห็นดวงอาทิตย์ขึ้นคือทิศอะไร ขวามือของเราคือทิศอะไรซ้ายมือคือทิศอะไรนะครับและด้านหลัง คือทิศอะไรนะครับในตอนเช้า ต่อมา การขึ้นและตกของดวงอาทิตย์เกิดจากสาเหตุใดจงอธิบายเมื่อกี้ครูอธิบายไปแล้วดวงอาทิตย์ขึ้นและตกเกิดจากสาเหตุใด นะครับเกิดจากอะไรหมุนรอบตัวเองนะครับเขียนอธิบายมา ข้อ 3 การเกิดกลางวันกลางคืน เกิดจากสาเหตุใดคล้ายๆข้อ2นะครับเขียนอธิบายมาเลย ต่อมา ข้อ 4 ถ้าตอนนี้ เป็นเวลา 18.00 น.
หรือ6 โมงเย็น อีกกี่ชั่วโมงเราจะเห็นดวงอาทิตย์ขึ้น เป็นเวลากลางวันหรือกลางคืนด้วย เอาง่ายๆตอนนี้ตอนเย็นนับไปกี่ชั่วโมงถึงจะเช้านะครับ และถ้าตอนเช้ามันเป็นกลางวันกลางคืนให้นักเรียนเขียนตอบมานะครับ สุดท้ายอย่าลืมเขียนชื่อชั้นเลขที่ด้วยนะครับสำหรับครูก็ขอจบคลิปการสอนไว้เพียงเท่านี้นะครับขอให้นักเรียนทุกคนดูแลสุขภาพนะครับปลอดภัยจากโควิดสวัสดีครับ